สวัสดีค่ะ MilkyBunique นะคะ วันนี้นะคะมิวก็มาแนะนำนะคะของหอมนะคะในสไตล์ที่เป็นสาวสวยอย่างพวกเรานะคะ เพราะว่ามี request มามากมายเลยว่าอยากให้มิวแบบรีวิวอะไรที่แบบเกี่ยวกับหอมๆนะคะ เพราะว่ามิวก็เป็นสาวสไตล์ที่แบบว่าชอบความหอมอยู่แล้ว ครั้งที่แล้วมิวเคยรีวิวเทียนหอมไปให้แล้วอ่าแต่ว่าครั้งนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งมิวใช้มาก่อนเทียนหอมอีก เป็นสิ่งที่มิวชอบมากเลยนะคะ นั่นก็คือ เอ๊ะ ยังไม่บอกค่ะ ยังไงนะคะ ฝากเพื่อนๆ กด subscribe ให้มิวก่อน แล้วก็กดกระดิ่งดิ้งๆๆๆด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องมิวนะคะ ในการที่น้องมิวทำคลิปดีๆต่อไป แล้วก็ถ้าคลิปนี้ดีนะคะ ก็ฝากพี่ๆช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ มิวก็จะแนะนำนะคะ สิ่งที่มิวใช้และชอบมากนะคะ ในเรื่องของความหอมของมิวนั่นก็คือ นี่นั่นเองค่ะเอ็นเอ็นเอ็น นี่คืออะไรคะ เอ๊ะคืออะไรเอ่ย อันนี้นะคะก็คือ สิ่งที่เขาเรียกว่า ที่ปรับอากาศ แต่ว่าปรับอากาศของเขาเนี่ยก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัวตัวตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่อันเนี้ยของเขาก็จะเป็นตัวที่แบบเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไส้อันนี้ได้ อันนี้ก็อย่างที่บอกก็จะเป็นยี่ห้อ Bath and Body นะคะ เขาก็จะหมุนอันนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็อ่าดึงออกมา อืม ก็จะเป็นฟิวชั่นนะคะ อันเนี้ยสิ่งแบบเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนี่ ก็จะเป็นกระจายกลิ่นออกมาตรงนี้นะคะ เป็นรูให้เราใส่เข้าไป แต่ข้อดีของอันนี้ก็คือนี่ บอกก่อนว่าอันนี้เขาปรับได้ คืออย่างมิวอ่ะ อันนี้มิวซื้อมาจากอเมริกา ซึ่งเขาก็สามารถใช้ใช้กับเราบ้านเราได้เลยแบบนี้ ไม่รู้นะ เพราะว่ามันหมุนได้เนาะ เหตุผลก็คือที่มันจะต้องเป็นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ มีอีกอันนึง มิวซื้อมาจากอังกฤษ มิวก็มันมีสามตาเนี่ย มันไม่มีปัญหาเพราะมิวมีต่อ ประเด็นคือไฟบ้านเราอ่ะมันต่อแบบตั้งอย่างเงี้ย แล้วพอเสร็จ พอมันมันจะต้องก็ตั้งขึ้นไง ถ้าเกิดว่าเรานอนเนี่ยไม่ได้มันก็จะหก ทีเนี้ยเขาก็เลยออกแบบมาแบบนี้ดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นไฟตั้งไฟหงายเนี่ยมันได้หมด แล้วก็อันเนี้ยให้เราซื้อเวลาซื้อนะคะ พอเราซื้อตัวนี้ตัวเดียวมา เป็นตัวปล่อยกลิ่นใช่ไหมคะ อันเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็จะซื้อตัวเนี้ยมาเพิ่มแค่นั้น อย่างกลิ่นนี้ที่มิวชอบมาก ก็คือกลิ่นสวีทพีนะคะ กลิ่นโปรดของมิว กลิ่นของเขาก็จะเป็นกลิ่นหวานหวานนะคะ วิธีการใช้ก็แค่ให้เพื่อนๆใส่อันนี้เข้าไปแล้วหมุน แล้วเราก็ไปเสียบปลั๊ก กลิ่นก็จะกระจายในห้องหอมฟรุ้งเลย ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่ะเป็นห้องที่แบบว่าเป็นห้องแอร์หรือห้องเล็กๆที่ที่ที่ปิดปิดอยู่เงี้ยก็กลิ่นก็เขาก็จะอยู่นาน นะคะ ถ้าห้องเล็กๆ แต่ถ้าเกิดว่าห้องเป็นห้องใหญ่เนี่ยหรือว่ามีการกระจายของกลิ่นเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะกลิ่นอาจจะอยู่ไม่นาน แต่ว่าก็ รู้สึกว่ามิวรู้สึกว่าคือถ้าเราได้ใช้อ่ะแล้วแบบข้ามคืนหรืออะไรเงี้ยค่ะกลิ่นก็จะยังอยู่นะ ก็จะค่อนข้างแรง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อะไรไปไหนมากอ่ะกลิ่นก็จะอยู่ในนั้นค่ะ แล้วก็อันนี้กลิ่น Sweet Pea ที่มิวบอกนะคะ ก็คือจะเป็นกลิ่นหอมหวานมาก เขาบอกว่าหวานมากจริงๆ คือจะบอกนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะ ตอนแรกซื้อมามันเป็นสีแดง สีแดงชมพูชมพูแล้วเนี่ย พอใช้ใช้ไปนะคะ มันก็จะแบบว่า สีมันก็จะเปลี่ยน แต่กลิ่นไม่เปลี่ยนนะ หอมยังหอมเหมือนเดิม นี่คือกลิ่น Liner and Lavender นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบอารมณ์ลาเวนเดอร์หอมๆ เหมือนกัน อันนี้ก็ ยังไม่ได้แกะแต่ว่าดม เพราะตอนที่เพื่อนๆไปซื้อเนี่ยเขาก็จะมีให้ดมอยู่แล้ว ตอนไปซื้อก็แนะนำว่าบางทีมันจะมีจัดจัดช่วงซื้อสองแถมหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีจัดโปรโมชั่นก็ให้ซื้อแบบนั้นจะคุ้มกว่า อันนี้เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์วานิลา เพราะสองสิ่งที่มิชอบมากก็คือลาเวนเดอร์กับวานิลาเนี่ยแหละค่ะ อันถัดมาของเราก็คือ Warm Vanilla Sugar นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวโปรด ก็จะมีทุกอย่างแบบเป็นซีรีส์วานิลาหมดเลย ก็จะแบบสำหรับสาวที่หวานจัดนะคะ ตัวนี้ขอแนะนำเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งด้านความหอมของมิวนะคะ ที่มิวเอามาใช้แล้วก็แนะนำเพื่อนๆเลยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากนะคะ แล้วก็จะคงอยู่ในห้องของเราค่อนข้างนานนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีนะคะ ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดแชร์ให้น้องมิวนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็ฝากกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนิ่งๆๆด้วยก็ฝากติดตามนะคะว่าครั้งหน้า Milky Story เนี่ยจะรีวิวอะไรให้เพื่อนๆดู หรือว่าจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปทำอะไร แล้วก็ Milky Story Plus นะคะ จะเชิญใครมา interview หรือว่าน้องมิวเนี่ยจะมาไลฟ์เรื่องอะไรนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ MilkyBeauty ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ